เรามาเริ่มต้นกันเลยนะที่รักนะคะ เลขแรกที่เน้นให้5หางนะคะ5หางมาแล้วนะคะ5หางมาจ้ะ เลขแรกที่เน้นให้จ้ะ แล้วเหลือหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยรางวัลใหญ่เนี่ยรางวัลที่1โอ๊ย พูดได้ไหมเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรลบคลิปทิ้ง
เดี๋ยวเราก็ลบ
<laughs> กาแฟอร่อยมากค่ะกาแฟคุณภาพครับแก้วมากๆอร่อยครับขอบพระคุณค่ะ นะคะ สวัสดีพี่สำรวยจ้ามาจ้ะ เลขแรกค่ะ96ระวังกระดกเป็น66นะคะ96 96ค่ะที่รัก96
อุ้ยตัด96เลยเหรอ
ใช่ค่ะ96มี96แล้วมีอันนี้ไม่ได้ไม่ขาดไม่ได้ค่ะ95
อื
ชงน้ำอุ่นค่ะ
ม อ๋อ
95
เด่น9กับ0ใช่ไหม แล้ว94อ่ะ
04 04
04อ่ะ ไม่มี03อ่ะ <laughs>
มี01แต่ไม่ได้ตัดให้ค่ะเขาจะอยู่ในอันนี้อยู่แล้วจ้ะอาจารย์ นะคะ ทันไหมคะพ่อแม่พี่น้อง
อีกตัวหนึ่ง
อาจารย์ชัดหมายถึงยังไงอะคะ25
อุ้ย แล้วอย่างนี้อะไรเลข อาจจะตอนแรกเล็งว่า25น่าจะเป็นเลข ตัวเหลือง
จ้ะ
เลขแถบเหลือง
จ้ะ
อย่างนี้เลขแถบเหลืองเลขอะไรอะ
25 25ทันไหมจ๊ะพี่จ๋า
ฮะเหมือน กันค่ะพิมพ์รหัส
25
กา5กับชา5พิมพ์ได้เลยนะครับอันนี้เอาบอกตรงๆเลยนะครับว่าอาจารย์ชัดเปิดให้เฉพาะในไลฟ์สดนะครับเพราะว่าต้องลบ คลิปทิ้งทีนี้มันจะไม่มีโชว์อยู่หน้าเพจนะครับก็จะ F ย้อนหลังไม่ได้นะ ชงด้วยน้ำร้อนครับ
25
ของใครรหัสไม่ดูดทักหาแอดมินนะครับของใครรหัสไม่ดูดทักหาแอดมินนะครับ บางทีของเราอาจจะเป็นแบบ ข้อความระบบอาจารย์ชัดเนี่ยส่งให้ไม่ได้นะครับทักหาแอดมินทักหาข้อความเพจนะครับนะ หรือไม่ก็พิมพ์คำว่าสรุปยอดนะครับ สรุปยอดต้องพิมพ์ใน Messenger เท่านั้นนะครับ อ่ะอาจารย์ตัวอะไรครับ
ถ้า 25ค่ะอาจารย์ทันปะ
ไม่ใช่ตัวแถบเหลืองยังไม่นั่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ ต่อไปค่ะ แถบเหลืองค่ะ8 7 8 7 8 7ค่ะ8 7ค่ะ8 7ค่ะ อ๋อพี่ๆเขาบอกว่าอยากพิมพ์สรุปยอดพิมพ์ต้องไปพิมพ์ในข้อความ Messenger ใช่ไหมคะอาจารย์
จ้ะต้องพิมพ์ในข้อความนะ
ต้องไปพิมพ์ในข้อความ Messenger ได้เลยค่ะเนี่ย ต้องเดี๋ยวขยับแขนเสื้อขึ้นมานิดนึงนะที่รักนะ อย่าโกรธฉันเด้อเอาละ หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยรางวัลใหญ่มาแล้ว พี่จ๋าพร้อมไหมคะ2ตัวมาแล้วหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยรางวัลใหญ่จันแค่ยังไม่ได้บอกใช่ไหมคะ นะ คุณอ้อจ๋าคุณอ้อทักน้องแอดมินให้จันแค่หน่อยได้ไหมคะคุณอ้อทักน้องแอดมินให้จันแค่หน่อยได้ไหมคะ
อ๋ออาจารย์87ไม่ใช่78หรอคะเขาถาม
เอ้ยขอโทษค่ะ
<laughs>
พี่พูดได้
ไม่กลับมาตับแตกอ่ะเนี่ย
ไม่ใช่
78ใช่ไหม
เดี๋ยวให้แฟนเพจดูเดี๋ยวจะแบบเดี๋ยวจะหาว่าอาจารย์เคโกหกจริงๆเขียน78นั่นแหละ ใช่ไหม
อ๋อฮะ
เวลาพูดเดินพูด87ซะได้นี่
อ้าว
กลับซะหน่อยนะที่รัก <laughs> เขียน78ฉันแค่เขียน78
แต่พูด87
แต่พูด87กลับขออภัย
อ้าว งั้นต้องกลับสิ
<laughs> ไปเรากลับนะที่รักนะ
งั้นต้องกลับสิรออะไร
ไปเรากลับนะ นะ ไปเรากลับนะพี่รักนะไปเรากลับนะ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์จ๋าอาจารย์ปล่อยเลขทูปให้หน่อยค่ะแล้วเราค่อยมา3ตัว นะคะแล้วหนูคัดให้เรียบร้อยเลยค่ะนะคะเอาแบบสวยๆเลยนะคะ
ได้
นะที่รักขาเลขทูปพร้อมแล้ว นะคะเดี๋ยวรอเลขทูปแฟนเพจอยากได้เลขทูปเลขทูปพร้อมแล้วก็จะมาหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยรางวัลใหญ่เป็น3ตัวเดี๋ยวเราจะได้พี่ๆจะได้เอาไว้ชนสูตรดูด้วยว่าระหว่างสูตรกับเลขทูปเนี่ยตัวไหนชนกันแล้วก็จะได้เลือกดีไหมดีไหมจ๊ะนะคะ
โอเครอเลขทูบจ้าโอเคมาแล้วครับเลขทูบมาแล้วนะ
อาจารย์เคอาจารย์ชัดเหมาแผงมาหลายแผงแล้วมีคนถามบอกบางครั้งทำไมอาจารย์เคอาจารย์ชัดได้เลขกลับของทูบหรือได้เลขกลับของสูตรมาด้วยแต่จริงๆแล้วอะ
อย่างนี้อาจารย์
เราเหมาแผงมา
เล่าประสบการณ์เมื่อวานให้ฟังปะ
จ้ะ
เมื่อวานนี้ครับมีพี่ท่านหนึ่งขายลอตเตอรี่ครับขับรถจักรยานกลิ้ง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 มาหน้าบ้านอาจารย์ชัด
งวดนี้รวยงวดนี้รวยอย่างเงี้ยนะคะ
มีโอกาสได้พูดคุยกันพี่เขาบอกว่างวดนี้คือ บางเลขขายยากมากเพราะว่า ก็มีคนเลือกแต่บางเลขซื้อออนไลน์ด้วยทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเหลือเยอะทีนี้ก็แบบ
เขาซื้อออนไลน์
เดินทางมาจาก
วังสะพุง
วังสะพุง มาขายแล้วก็ต้องกลับบ้านพอดีมีลูกอยู่บ้านนะครับก็ เลยมีโอกาสได้พูดคุยกันอาจารย์ชัดก็เลยบอกว่าโอ้พี่อีกกี่วันเนี่ยกว่าจะขายหมดกว่าจะได้กลับเขาบอกว่าก็นู่นแหละต้องรอให้ขายวันที่16แล้วถ้าขายไม่หมดก็ต้องยังไม่ได้กลับเหมือนกันก็ต้องอยู่ต่อแล้วค่อยกลับไปเอาเลขมาใหม่อาจารย์ชัดก็เลยถามว่า
จ้ะ
ถ้าได้กลับไปจะไปทำอะไรเขาบอกว่าสิ่งแรกเลยคือกลับไปอยู่เป็นเพื่อนลูกเพราะว่ามีลูกอยู่ที่บ้านนะครับ
จ้ะ โอ้ยเหมาหมดเลย
มีลูกอยู่ที่บ้านอาจารย์ชัดก็เลยบอกว่าอ่ะด้วยความที่เราเห็นใจว่าเขามีลูกอยู่ที่บ้านแล้วก็
พี่เป็นพ่อคนเหมือนกันถูกไหมคะ
เราด้วยความเป็นพ่อด้วยนะครับและเขาเองเขาก็เป็นห่วงลูกแต่ด้วยความที่อาชีพเนาะ เราก็เลยตัดสินใจเหมานะครับเหมาให้พี่เขาขอบคุณอย่างแบบ
ยังงามเลย
อย่างงานแบบตื้นตันใจเลยเมื่อวานนะครับพี่ก็บอกว่าขอบคุณจริงๆเพราะเขาจะได้กลับบ้านก่อนเวลา
นะอาจารย์เคถาม
กลับบ้านก่อนเวลา
อาจารย์เคถามอาจารย์ชัดว่า อาจารย์
ซื้อกี่ใบ
ซื้อกี่ใบเหมาหมดเลยนะอาจารย์เคเลยบอกว่าจากบ้านวะนะพี่จ๋า พันบอก17,000นะคะ 17,000นะคะแต่ว่า
035สุดปังครับ
035สุดปังแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นกับตัวเงินแต่มันขึ้นอยู่กับความรู้สึกนะคะซึ่งอาจารย์เคก็เข้าใจอาจารย์ชัด นะคะเขาก็อยากกลับไปหาลูกเขาเนาะ คนเราทุกคนน่ะ นะคะด้วยความเป็นพ่อเป็นแม่คนเนี่ยเนาะ035สุดปังสักครู่เดี๋ยวเลขทูป ของนะคะนครพนมที่ไปจุด เดินทางกลับแล้วนะคะกำลังจะกลับกรุงเทพ จุดเลขธูปที่นครพนมเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูเพื่อให้พี่ๆเนี่ยได้เห็นว่าเราได้บอกไปแล้วนะคะว่าเราได้บอกไปแล้วนะที่รักนะคะนะ อาจารย์ชัดขึ้นได้เลยค่ะนะคะ
รอแป๊บหนึ่งครับ
นะคะ นะคะใครรอหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยรางวัลใหญ่ ใครรอหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยรางวัลใหญ่
อันนี้เราได้บอร์ดแคสไปในไลน์นะครับให้แฟนเพจได้กันไปตั้งแต่เมื่อวัน ต้นๆแล้วค่ะอาจารย์
จ้ะ
เราให้ไปตั้งแต่ต้นๆแล้วนะครับในไลน์นะครับ
จ้ะ
อันนี้เป็นธูปที่ไปจุดที่ลานศรีสัตนคราชนะครับนะที่
จ้ะ
นครพนมนะครับนะ
ค่ะ นะคะ นะมา ของอาจารย์เข้มาแล้วในเลขแรกค่ะ538พูดมากเดี๋ยวร้องไห้นะคะ538 538จริงๆอาจารย์แค่อยากจะบอกนะ อาจารย์ชัดทำตัวแดงทั้งหมดทั้ง3อันนี้ได้เลยไหมคะ
เน้นให้หมดเลยเหรอ
หนูเลือกไม่ได้เลยอะงวดนี้937 508อาจารย์แค่ชอบ
งวดนี้เลือกไม่ได้ครับ
แทบเน้นไม่ได้เลยนะคะยอดเยี่ยมขอบพระคุณมากๆเลยค่ะพี่จ๋า
ขอ งวดนี้เลือกไม่ได้ขอเน้นทั้ง3เลยครับ
สัญญาว่าจะทำดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะพี่จ๋านะคะ
ตื้นตัน
ถ้านึกยิ่ง